ไม่กระยายเต้นแล้วบัดนี้นะ แม่นบ่เจ็ดสองเลขงู
สามสองเจ็ดสองเลย
จะถ่ายเลย
กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพี่น้อง
มาบ่ทันสดเด็ด
อยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยแม่ น้องอาเต้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มารุ่นเลข
รุ่นเลขรุ่นเลขเพิ่น
ถือเลขร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
ถือเลขร้อยบาทเลขงูนั่นเพิ่นจะมาเต้นสะโดดสะดงอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดกินก็บ่เป็นเห็ดกินนะบาทนี่ แม่ใหญ่เคี้ยวก็อยากหัวกับปานนั้นเนาะถ่ายคลิปก็อยากหัวกับปานนั้น อันอยู่ดีมีแฮงบ่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่ส้มมาซอกอาเต้แม่ใหญ่ เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งแม่นยืนพี่น้องเอ้ยมาพบเพาะแม่ใหญ่เขียวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮงเฮงเฮงโศกโศกโศก
ฮอตอนเว้าน้ำเลขน้ำเบอร์เนาะตกใจลูกเต้นกระเยอะกังเยอะกับพอแห้งเราเป็นไปสัง
บ่เคยถือเลขพี่น้องเอ้ยบ่สิถือ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเกียมเฮ็ดกินเพิ่นน่ะ
เห็ดกินผัดหมูใส่ผักพี่น้องผัก
เพิ่นสิเฮ็ดเมนู
หลายอย่าง
ผัดหมูใส่ผัก
มีผักกาดหน้ามี
อืม
ดอกกาดขาวแครอทอะไรก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง
หลายอย่างผสมกันพี่น้องเอ้ยอืม
มีหลายอย่างถั่วลันเตาพร้อม
พวกเฮ็ดกินเพราะว่ามาเต้นสะดุดสะดุ้งแม่ใหญ่เกี้ยวป้อมจับกล้องขึ้นมาเราว่าเป็นไปสังเนาะ
มาซับผัดใส่หมู พี่น้องบ่ท่านสอดเด็ดเนาะพี่น้อง ถ่ายน้ำบ่ท่าน เมื่อคืนนี่พันพี่น้องเอ้ยลืมบอกพี่น้องวังเว้นนี่
พันพันดีอ่ะ
พันว่าเขาหาบงูมาขายให้
อืมซื้อน้อยโพดนี่นะ
โอ้ยยามมันบ่ถืออีกแล้วเว้ย
อืม พันเด็ดก็บ่บอกพี่น้องเนาะแม่น้องอาเต้นี่เนาะ
เคยพันคิวตลอดพี่น้องเอ้ย
อืม อักกินผู้เดียวเนาะพี่น้องบ่คักแล้วแบบสิ
หากบ่ค่อยบ่ค่อยได้มักเลขบ่ค่อยได้ซื้อเลข ก็เลยบ่ถือน้ำหมู อันนี้ก็ซื้อเลขหาโมงเลขเบียดพี่น้องว่ะว่าสิบ่นำเลยได้เลขหกโมงนี่ย่านมันบ่ออก
ซอย เพิ่นซอยอันหมูซอยพริก เพิ่นสิกาเกียมเฮ็ดเมนูผัด
ข้าวเจ้าเลย หุงแล้วแล้วข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็หุงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เผ็ดตามบนบ้าน
เรียบร้อย
บอกเลขอีเมลถึงอยู่ว่าเนาะ ว่าจะเออดวงก็ซื้อว่าซะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สุดบ่ยังอ้ายเพิ่นมาเพิ่นก็มาเล่าให้อ้ายเพิ่นฟังอยู่
เออดวงถืออยู่ว่าเนาะเลขงู
ถือ ถือร้อยบาทติ
เออ
อ่า เอาจากม่วงนะ
ถ่ายได้นี่ได้
อ๋อเมื่อกี้นี่เด้หกโมงครึ่ง
อ่าซื้อน้ำไป
อืม
ถาม
ซื้อน้ำตา
ซื้ออันน้ำหมู
เพิ่นดีใจเนาะเล่าให้อ้ายฟังแม่น้องอาเต้เนาะ
ถามอีเมลมันอันเจ็ดสองเลขยังอีเมลมันเลขงูอ่ะ
อืม
โอ้ก็บ่ได้มีไว้โทรศัพท์เออ
นี่เด้นี่
สามสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสอง
ใครจะบ่
สองก็เลย
โอ้เรียกงามเลย
ถือข้างบนอีกข้างบนน่ะซื้อเลขงูเหลือมเลขข้างงูเหลือมมันหกเก้ามันออกเก้าหก
เพิ่น อ้ายก็ฮู้ อ้ายก็ฮู้ ฮู้ตั้งเนาะน้องว่าไปก็อวยหน้าไหมพี่หา
ถ้าเป็นหกเก้านี่บ่ถือสองซ้อน
หาอายแน่
ดีใจน้องสาวพี่น้องดีใจน้องสาว
บ่เคยถือเลขพี่น้องเอ้ย
เคยถือเลข
อืมอืม
ไปโทษให้มากินปิ้งแบะน้ำ
กินปิ้งแบะกับกินผัดผัก
อืม
หนาว
ผัด
ผัดผักก่อน
มื้ออื่นก็น้องสาวอันถึกเลขกาให้น้องตี้เลี้ยงสิเป็นพี่สัง
ข้าย่ำมืออื่น
มือใหม่อีก
มือหนา
มา
คือว่าอ้ายอ้ายว่าขออันซื้อส่งในตี้
ไม่เรียกอะไร
เออ
จักโตอ้ายว่าถึกเลขอ้ายว่า
ได้
ได้น้องว่าได้บ่เป็นหยัง น้องเด้อแม่อาเต้เพิ่นพัดพักแต่บัดนี้ วิธีการปรุงของเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง ส้มเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดกินของเพิ่นเนาะแม่น้องอาเต้ เพิ่นก็เป็นคนมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแน่
มักเห็ดกินพี่น้อง โอ้ย
ดีใจแห้งเลยจับตัวทั่วๆซะเด้อ
เห็ดยังกับ บ่อยากถือเลยเด้อบัดนี้ สันดดแดดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่นดีใจเพิ่นได้ถือเลขร้อยบาทก็ดีใจแห้งก็เชิญที่ถือเป็นล้านเป็นแสนลูกเอ้ย
มือแรงสิถือครบตัวพี่น้องหลีกลาวอ่ะ
บ่เห็น บ่เห็นสิบ่ซอกตายไปเลยบ่
ฮะ เด้ทงแผกเนี่ย นำจนดีเอ้ยเบิ่งเฮาบ่ฮู้ได้ว่าเป็นลูก
เอาลงทอดลูก อืมมาแต่งำงัวๆนำโทรศัพท์เอาลงทอด
หมูลงไปนะพี่น้องมันออกสิ
ส้มนำกันพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็แต่งผ้าขาวซอยน้อง ส้มสิมาอยู่นำน้องอีหลีของคนเฮ็ดเวียกแม่ยิงเนาะแต่ใดมา
เออคืออยู่น้ำกันแต่น้อยๆ
เคยอยู่นำกันแต่น้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอา
น้ำน้ำสุกบนเนี่ย
ฮะ
เพิ่นเอาสิ้นแบ้
น้ำจุกอ่อนข้าวผัดป่ะครับ
ขายสิ้นแบ้ใส่อันจานพร้อมด้วยแจ่วพร้อม
ไม่ใช่ ไม่แก้วคนเนี่ย
ไม่ทงมันได้ค่ะ
พี่น้องเอ้ย
แม่ไว้ใช้ใส่ถุงมา
เฮ็ดซอยกัน ยังพูดลูกพูดลูกทางหลังพู้น ลงแจ่วเนาะ
มาด้วยเอาพักลงมาพี่น้อง
อืมเอาผักลงแล้วบ้านนี้
จนเต็มหม้อพี่น้องเลย กินผักล้วนๆแต่ใส่ซีนน้อยเดียวนี่ยังสิบ่มีผู้กินตอนซีพี่น้องเลย บ่มีไผหมักซีในเฮือน น้ำปลาลง แม็กกี้ลง เข้มแล้วเนาะ เนาะ
อืม อืม
เน็ตน้ำตาล ซอสหอย ซอสหอยนางรม รสดี
รสดี
โอ้รสดีกับอากาศเขา อากาศเขาแล้วมันอยากเป็นก้อน
ผัดผักกับจานน้ำเนาะ อ่ะพี่คิดว่าไงพวงเลยครับ
อืมทาทาทาพักลูก
อืม
กูเรียกอยู่จานกู ทาแตงพร้อมกันลูก ซาวกันมาถั่ว กักกับพี่น้องเอ้ย
ต้นนี้ตัดมา
มาหอดนี่กันแล้วเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อร่อยอร่อยซิมเบิ่ง
สุกแล้ว แซ่บ
อืมเยี่ยมตักลูกบ้าน
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หมด ได้ว่าอยากกินข้าวเจ้า
พ่อแม่มาส่งอาหารกินพี่น้องเอ้ยมีปิ้งแบะ
ทุงแล้วเจ้า
หุงเลยเด้ตักลูก
เจียวแบะผัดหมู
ผัดผักบวม
ผัดผักรวมพี่น้องเอ้ย น่าไปตากินได้พี่น้องเอ้ยมากินสดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้ยาวกว่าจ้างนะ
จะเอาเองดอก เอาบัวอะไร
มันเป็นแนวตักเขาเจ้า
เดี๋ยวบัวมาสิ
สุดแล้วนี่พวกมันอ่ะ
พี่ พี่ เปิดแล้วป่ะ
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปิ้งแบะ
สบายดีพี่น้อง
อาหารมีแต่แนวแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าว
ภายในประเทศหรือว่า
ข่าวแล้วพี่น้อง
แรงนำกันเด้อพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็มี
ภายในประเทศ
ปิ้งแบ่
ปิ้งแบ่ปิ้งแบ่นี่สิซื้อเอาเนาะ
นอกประเทศเนาะ ที่ส้ม
ซื้อมาแต่ห้าง
ซองน้องอาเต้มากินข้าวนำกัน
และตัวนี้
ผัดผักรวม
เด้อพี่น้องเด้อ
ผัดผักรวมแม่น้องอาเต้เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้
แม่ใหญ่เคี้ยวเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อขากล้องก็จะมาล้านทรายมาหักซะมื้อนี้
มามามากินน้ำกันพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆเด้อ
กินนำกันเด้อกับแม่น้องอาเต้กับอ้ายนี่ แม่อาเต้ลุงอาเต้เนาะแซ่บๆอืมพ่อใหญ่ก็ยัง
แน่ สมัครสั่ง
อืม
ผูกแห้งโพด
<laughs> ถึกเลข ดีใจถึกเลขบ่มาสมัครขักแข้งพื้นแห้งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังก็บ่ถือ
แซ่บน้องแซ่บ
อืม อืม เจ้าหน่อยอัน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจะเข้ามาส้มจนไปว่าอาเต้ทางได้อาเต้น่ะเพิ่นกับอาอี
เบิดแล้วที่กล้วยนะ
เพิ่นกินข้าวกับ ข้าวผัดแล้วเพิ่นเข้าไปลิ้นอยู่ในพูน
บ่แม่ กล้วยเลือดตัวนี้
เออเออไปให้ป้าเลยลูก <coughs> ป้าห่อกระต้มมื้ออื่น
กล้วยนะพี่น้อง อาหาร
อาหารกล้วยพร้อม
ของหวาน
ป้าตัวเอามาเป็นหวีบ่ลูก
เอามาเป็นหวีโลด
อืม ข้าวนำกันแซ่บๆแม่ใหญ่เคี้ยวไปตากล้องพี่น้องเอ้ย
ดีใจแห้งเห็ดหยังกับกระบุกกระบับพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่กาเพิ่นไปอันลงวัด
ไปซุ่มไป
ไปซุ่มกองประซุ่มเพิ่นเนาะเวียกงานบ้านการเมืองพี่น้องเอ้ยพออาเต้เพิ่นก็บ่ทันได้มาตลาดตะการเพิ่นยังค่ำมืดพุ่นแหละ
คอยได้อยู่ดอกบางมื้อบ่ได้มา
อืม บางมื้อก็บ่ได้มานอนประจำพู้นจนถามหาผู้นั้นผู้นี้ผู้ขาก็สิบอกไปก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่คุณน่ะเพิ่นบ่ได้ลงมามื้อนี้
ไปเช้ากลับดึก
เพิ่นมื้อมามื้อบ่แม่ใหญ่คุณก็นะ พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่โจคลิปไว้นี่ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อเป็นพี่น้องเอ้ยพอเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไป สุดท้ายขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยเกี่ยวทางสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นกุลนันโลกจงปกปักรักษา ครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถิดสาธุ
อากาศเริ่มหนาวเลยเนาะ สบายด
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ี
บ๊ายบาย สบายดี